2ทนายดังเดา คนนี้แหละผู้ต้องหาคดีแตงโม เพราะเขาสารภาพแล้ว จากคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดา ที่ผลชันสูตรออกมาแล้วว่าจมน้ำเสียชีวิต แต่สาเหตุจากการตกเรือนั้นคงเป็นเรื่องที่ทั่วประเทศยังสงสัยกันอยู่ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆทั้ง 4 คนออกมาแถลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือแล้วก็ตาม โดยล่าสุดทนายตั้มกับทนายเดชาได้เขียนชื่อโดยการเดาว่าผู้ต้องหาผ่านรายการโหนกระแส เมื่อทั้งคู่เขียนเสร็จก็ยื่นให้หนุ่มกรรชัยดูงานนี้พี่หนุ่มก็ถึงกับบอกว่า เฮ้ย คนเดียวกัน พี่หนุ่มถามคนนี้เหรอ ทนายเดชาบอกว่า เพราะคนนี้เขาให้การรับสารภาพแล้ว ผมได้ยินในห้องน้ำ งานนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ